สวัสดีค่ะนักเรียน ในภาคเรียนที่2นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องลำดับและอนุกรมค่ะ มาดูลำดับกันก่อนนะคะ sequence บทนิยามค่ะ ลำดับคือฟังก์ชันค่ะที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะคะเดี๋ยวแก้ตรงนี้หน่อยนะคะ หรือโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะเดี๋ยวนักเรียนแก้ในชีตนะคะ ตัดคำว่า sub ออกนะคะ ไม่ใช่ subset นะคะ ก็คือโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกค่ะ ทีนี้นะคะ โดยที่ลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n พจน์แรกนะคะ เราจะเรียกว่าลำดับจำกัดค่ะ แล้วก็ลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ เราจะเรียกว่าลำดับอนันต์ค่ะ จะคล้ายๆกับที่เป็นเซตจำกัดกับเซตอนันต์นะคะ ก็คือถ้าเป็นเซตจำกัดทวนเซตจำกัดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเซตจำกัด เซตจำกัดก็คือเราสามารถบอกสมาชิกได้ว่าสมาชิกเนี่ยในเซตนั้นมีกี่ตัวนะคะ บอกจำนวนสมาชิกได้นะคะ อย่างเช่นเซต A ค่ะ มีสมาชิก 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ปิด อย่างเงี้ยค่ะ เราจะบอกได้ว่าเซต A มีสมาชิก 5 ตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นเซตอนันต์นะคะ อันนี้ทวนเรื่องเซตก่อนนะคะ ถ้าเป็นเซตอนันต์อย่างเช่นเซต B ค่ะ เซต B มีสมาชิก 1 2 3 4 5 แล้วก็ dot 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 อันนี้ก็คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าเซต B มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเซตอนันต์นะคะ ก็ลำดับก็เหมือนกันนะคะ ลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n พจน์แรกนะคะ เราจะเรียกว่าลำดับจำกัด เดี๋ยวเราค่อยไปดูในแบบฝึกหัดอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เราจะเรียกว่าลำดับอนันต์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเขียนลำดับกันนะคะ การเขียนลำดับนะคะ จะเขียนเฉพาะสมาชิกของ range นะคะ เรียงกันไป ก็คือไม่ต้องใส่เซตนะคะ เอาสมาชิกของ range มาใส่นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาบอกว่าลำดับก็คือฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก แสดงว่าฟังก์ชันที่มีโดเมนใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ f นะคะ f ของโดเมนนะคะ ฟังก์ชันที่มีโดเมน โดเมนทีเนี้ยในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ โดเมนก็คือค่าของอะไรคะ โดเมนคือค่าของ x หรือ y คะ โดเมนจะเป็นค่าของ x นะคะ โดเมนจะเป็นค่าของ x เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนลำดับ ลำดับก็คือฟังก์ชันนะคะ ที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะคะ ก็คือ ก็คือ fx นะคะ fx นั่นเองนะคะ โดยที่ โดเมนนะคะที่เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกก็คือแสดงว่าโดยที่ x จะต้องเท่ากับ 1 2 3 4 นะคะ 5 ไปเรื่อยๆค่ะ ทันไหมคะ ก็คือ ฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรก นะคะ ก็คือเรียงไปเลยนะคะจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกก็เริ่มตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือลำดับค่ะ ถ้าเป็นลำดับของสมาชิกตัวที่ 1 เราก็จะเขียนแทนด้วย f1 ค่ะ ลำดับของสมาชิกตัวที่ 2 ก็เป็น f2 นะคะ ลำดับของสมาชิกตัวที่ 3 เป็น f3 แล้วก็ลำดับของสมาชิกตัวที่ n จะเป็น fn นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ เราอาจจะเขียนแทนด้วยนะคะ เขียนสัญลักษณ์ของลำดับก็จะเขียนแทนด้วย a แล้วก็ห้อย1นะคะ แล้วก็ a ตัวเล็กนะคะ ห้อย2 แล้วก็ a ห้อย3 ไปเรื่อยๆจนถึง an นะคะ a1 ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าพจน์ที่ 1 ของลำดับค่ะ a2 ก็คือพจน์ที่ 2 แล้วก็ a3 ก็คือพจน์ที่ 3 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างถ้ากำหนดนะคะกำหนด f อันนี้เป็นฟังก์ชัน เพราะว่าจากนิยามแล้วลำดับก็คือฟังก์ชันนะคะ ที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n พจน์แรกนะคะ เรากำหนดให้ f เท่ากับนะคะ เซตนะคะของคู่อันดับอันนี้นะคะเป็น 1 2 2 3 3 4 4 5 แล้วก็ 5 6 นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคู่อันดับอะค่ะ สมาชิกตัวหน้านะคะก็คือค่าของ x สมาชิกตัวหลังจะเป็นค่าของ y นะคะ ทีนี้ เรามาหาโดเมนกันก่อนนะคะ โดเมนก็คือค่าของ x นะคะ โดเมนก็คือค่าของ x ก็คือสมาชิกตัวหน้านั่นเองนะคะ สมาชิกตัวหน้าก็จะมี 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นนะคะ โดเมนของฟังก์ชันนี้ก็คือ 1 2 3 4 5 นะคะ ใส่เซตด้วยนะคะ โดเมนคือเซตของสมาชิกตัวหน้านะคะ จากคู่อันดับนะคะ ส่วน range ก็คือจากคู่อันดับจะเป็นสมาชิกนะคะ ของคู่อันดับตัวหลัง นะคะ ก็จะได้เป็น range ก็คือจะเป็นสมาชิกตัวหลังนั่นเองนะคะ ก็คือ 2 3 4 5 6 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จากนิยามที่ว่าลำดับนะคะก็คือ ฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรก เพราะฉะนั้นตอนนี้โดเมนของเรานะคะ โดเมนของเราเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n พจน์แรกก็คือ 5 พจน์แรกนะคะ ก็คือ 1 ถึง 5 นั่นเองนะคะ ที่โดเมนของเราค่ะ คือเซตของสมาชิกนะคะ โดเมนนะคะก็จะเป็นเซตของ สมาชิกนะคะ ที่เป็นจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะคะ ก็คือ5พจน์แรก อันนี้ก็คือเป็นลำดับแล้วนะคะ พอเป็นลำดับแล้ว แล้วลำดับคือค่าของอะไรนะคะลำดับก็คือ จะเขียนเฉพาะสมาชิกของ range เรียงกันไป เพราะฉะนั้นค่ะลำดับนะคะก็คือค่าของ range นั่นเองนะคะ เพราะจากที่ว่า ลำดับนะคะก็คือค่าของ f(x) นะคะ เพราะว่าลำดับก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นลำดับก็คือเขียนแทนด้วย f(x) นั่นเองนะคะ เพราะว่า f(x) ก็จะมีค่าเท่ากับ ถ้าจากเรื่องฟังก์ชันที่เราเรียนมาแล้วตอนม.4 ถูกไหมคะ f(x) จะมีค่าเท่ากับ y นั่นเองนะคะ f(x) ก็คือค่า y ก็คือค่าของ range นะคะ เพราะฉะนั้นลำดับ ข้อนี้นะคะลำดับ ก็คือ เราก็เอาค่า range มาตอบได้เลยนะคะ ก็คือ 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ เขียนเรียงกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เซตนะคะ ลำดับก็คือเอาสมาชิกของ range มาเขียนเรียงกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ มาดูแบบฝึกทักษะที่1นะคะ เดี๋ยวครูก็จะยกตัวอย่างแล้วก็ให้นักเรียนลองไปทำดูนะ ข้อแรกค่ะ ให้เขียนโดเมนและ range นะคะ พร้อมทั้งเขียนลำดับด้วยนะคะ ให้เขียนโดเมนและ range ของฟังก์ชันที่กำหนดให้ 1.1 ค่ะ 1.1 บอกว่า ฟังก์ชันนะคะ f เท่ากับคู่อันดับตามนี้เลยค่ะ 1 2 2 4 3 6 4 8 5 10 เราจะมาใส่โดเมนกันก่อน โดเมนก็คือสมาชิกตัวหน้า ถูกไหมคะ จากคู่อันดับจะเป็นสมาชิกตัวหน้าค่ะ เซตของสมาชิกตัวหน้าคือโดเมนนะคะ ใครลืมไปแล้วก็ลองไปทวนเรื่องฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเราแม่นเรื่องฟังก์ชัน เรื่องนี้เราก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ ก็เป็นเซตของสมาชิกตัวหน้านะคะ โดเมนก็คือ 1 2 ค่ะ 3 4 และ 5 ค่ะ มาดูต่อนะคะว่า range มีค่าเท่าไหร่นะคะ range ก็คือเซตของสมาชิกตัวหลังนะคะ ก็จะมี 2 4 6 8 แล้วก็ 10 ค่ะ ใส่เซตด้วยนะคะ ลำดับคืออะไรนะคะ จากตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะลำดับก็คือ ค่าของ range นั่นเองนะคะ เอา range มาเขียนเรียงกันได้เลยนะคะลำดับข้อนี้ก็จะเป็น 2 4 6 8 แล้วก็ 10 ค่ะ ลำดับนะคะจะเกิดขึ้นได้ก็คือจะต้องเช็คที่โดเมนก่อนนะคะ ถ้าสรุปเลยก็คือจากนิยามนะคะของหน้าเมื่อกี้นะคะ จากนิยามตอนแรกเลย ก็สรุปเลยคือลำดับ เราจะต้องเช็คโดเมนก่อนว่าโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกไหม ถ้าโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกแล้ว จะต้องเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกหรือ n พจน์แรกนะคะ หมายความว่าจะต้องเรียงกันไปนะคะ ต้องเป็นเลขเรียงกันไป เพราะฉะนั้น คำว่า จำนวนเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกก็คือจะต้องเซตของจำนวนเต็มบวกก็ต้องเริ่มที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า คู่อันดับนั้นมีกี่คู่อันดับนะคะ แล้วก็คือโดเมนของเราจะต้องเป็นเลขเรียงกันนะคะ เป็นเลขจำนวนเต็มบวก เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกก็คือเริ่มตั้งแต่ 1 2 3 นะคะ ต้องเป็นเลขเรียงกัน ถ้าอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะหมายความว่าโดเมนนะคะ 1 2 3 4 5 ก็หมายความว่า ถ้าเราจะเขียนเป็นฟังก์ชันนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นฟังก์ชันเราก็จะได้ว่า f1 นะคะ ก็คือ สมาชิกตัวที่ 1 ก็คือ f1 ก็คือลำดับตัวที่ 1 นั่นเองนะคะ f1 ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ เพราะว่า fx มีค่าเท่ากับ y นะคะ จากเรื่องฟังก์ชันนะคะ fx จะมีค่าเท่ากับ y เพราะฉะนั้น f1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ค่ะนะคะ แล้วก็ f2 จะมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ ตามคู่อันดับนี้เลยนะคะ f3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ อันนี้เราเอาออกมาเขียนอีกทีนึงนะคะ จะได้เข้าใจ มากขึ้น f4 จะมีค่าเท่ากับ 8 ค่ะ แล้วก็ f5 จะมีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ นะคะ จาก fx เท่ากับ y นะคะ ฟังก์ชันนั่นเอง เพราะว่าลำดับก็คือฟังก์ชันนะคะ ที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกค่ะ อันดับแรกเขาให้ฟังก์ชันหนูมาหนูเช็คโดเมนก่อนเลยนะคะ ว่าโดเมนของเราเนี่ย เป็นเลขเรียงกันไหมนะคะ ต้องเป็นเลขเรียงกันต้องเริ่มตั้งแต่ 1 นะคะ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ เอาข้อไหนดี ครูต่อที่ข้อ 2 เลยก็ได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ มาเช็คโดเมนกันก่อนนะคะ โดเมนก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้าค่ะ ข้อ 2 โดเมนจะมีค่าเท่ากับ 1 2 3 และ 4 ค่ะ เซตของสมาชิกตัวหน้านะคะ ทีนี้เขามีอันนี้ไปด้วยค่ะ ไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นลำดับอนันต์นะคะ แล้วก็ range ค่ะ range ก็คือเซตของสมาชิกตัวหลังค่ะ ก็จะมี 3 6 9 แล้วก็ 12 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ลำดับนะคะ อันนี้จะเป็นลำดับอนันต์นะคะ อย่าง 1.1 นะคะเราบอกจำนวนสมาชิกได้ก็จะเป็นลำดับจำกัดนะคะ 1.2 จะเป็นลำดับอนันต์ก็คือจะเป็น 3 6 นะคะ ลำดับก็เอา range มาเขียนได้เลย ถ้าหนูเช็คว่าเป็นลำดับแล้วอะค่ะ ดูจากโดเมนแล้วเป็นเลขเรียงกันเริ่มตั้งแต่ 1 แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดลำดับนะคะ เกิดขึ้นก็เอาสมาชิกของ range มาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็dot dot dot อันนี้ก็จะเป็นลำดับอนันต์ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปทำต่อนะคะ เดี๋ยวครูมาข้อ 1.4 สักหนึ่งข้อค่ะ 1.4 ค่ะ 1.4 ค่ะ มาเช็คโดเมนกันก่อน โดเมนนะคะ ก็เป็นเซตของสมาชิกตัวหน้าค่ะ ข้อนี้โดเมนก็จะเป็น-1ค่ะ เป็น 0 ค่ะ เป็น 1 เป็น 2 ค่ะ ส่วน range ค่ะ range จะเป็น 2 ค่ะ เป็น 4 เป็น 8 และ 16 ค่ะ ข้อนี้เป็นลำดับไหมคะ ลองสังเกตลำดับนะคะ ก็คือจากนิยามต้องเป็นเซตนะคะลำดับจะต้องมีโดเมนค่ะ ไปเช็คที่โดเมนก่อนว่าโดเมนเป็นเซตนะคะเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ n ตัวแรก ทีนี้จะมี-1กับ 0 ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะคะ เป็นเลขเรียงกันก็จริงค่ะ เรียงกันเลย-1 0 1 2 แต่ว่า-1กับ 0 ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นลำดับนะคะ ลำดับก็ไม่มีค่ะ พอมองออกแล้วเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปทำดูนะคะ ก็คือจะเช็คว่าเป็นลำดับไหมนะคะ ก็ดูที่โดเมนก่อนนะคะ โดเมนจะต้องเป็นสรุปเลยก็คือโดเมนต้องเป็นจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะคะ ก็คือต้องเป็นเลขเรียงกันนั่นเองอันนี้เดี๋ยวไปทำต่อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ทีนี้ ข้อ2ใหญ่นะคะ ข้อ2ใหญ่จะให้มาในรูปของแบบเป็นเหมือนสมการนะคะ มีตัวแปรนะคะ อย่างข้อแรกจะเป็นแบบ คู่อันดับนะคะ ให้มาในรูปคู่อันดับนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบ อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าให้มาเป็น สมการแบบนี้นะคะ เราจะหายังไงนะคะ แต่อันนี้เขาก็จะกำหนดโดเมนมาให้ค่ะ โดเมนกำหนดมาให้แล้วว่าเป็น 1 2 3 4 ทุกข้อเลย แสดงว่าข้อนี้เป็นลำดับทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็ให้เราหาลำดับก็คือหาค่าของ range นั่นเองนะคะ ก็ range โดเมนคือค่าของ x นะคะ range คือค่าของ y ค่ะ เราก็เอาโดเมนนะคะ ค่าของ x ที่เขากำหนดมาให้ 1 2 3 4 ไปแทน นะคะ ไปแทน ในฟังก์ชันนี้นะคะ แล้วก็หาค่าของ y มา ก็จะได้ค่าของ range ค่ะ เราก็ y ก็คือ fx ถูกไหมคะ ถ้างั้นครูจะเขียนเป็น f1 f2 f3 f4 ตามโดเมนที่เขาให้มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น f1 นะคะ เรามาทดตรงนี้เนาะ f1 ค่ะ เราก็จะแทน x ด้วย 1 นะคะ y ก็คือ fx นั่นเอง แล้วก็แทนค่า x ไปเลย 1 2 3 4 นะคะ f1 ก็คือ 2 คูณ 1 ค่ะ 2x บวก 1 นะคะ จากฟังก์ชันที่เขาให้มา เราก็แทน x นะคะ ด้วย 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ f1 จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 1 บวก 1 ก็เป็น 3 นะคะ ต่อไป f2 ค่ะ f2 ก็จะเป็น 2 คูณ 2 บวก 1 นะคะ ไปแทนในฟังก์ชันนี้ได้เลย 2x บวก 1 นะคะ f2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ ต่อนะคะ f3 ก็จะเท่ากับ f3 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 3 บวก 1 ค่ะ ก็เป็น 7 นะคะ แล้วก็ f4 ค่ะ 9 นะคะ เราก็คือแทนค่าลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เลนส์ค่ะ f1 เลนส์ออกมาเป็น 3 นะคะ แล้วก็ 5 ค่ะ แล้วก็ 7 แล้วก็ 9 ค่ะ ได้แล้วนะคะ ลำดับก็เอาค่าของเลนส์ มาใส่นะคะ ไม่ต้องเขียนเซต อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ลองไปทำต่อดูเนาะ นะคะ ก็คือแทนค่า อันนี้คือแทนค่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนลำดับนะคะ แบบแจงพจน์ค่ะ อันนี้ไว้เท่านี้นะคะ นักเรียนไปทำต่อนะคะ ให้ครบนะ